อ่ะ โอเคนะ ก็สำหรับรอบนี้ รอไม่ไหวแล้วนะ เมื่อกี้โดนถ้ำมา รอบนี้ขอมาจองหนึ่งแล้วกัน สอง มีสองที่บอกไปว่าสองใจนะที่ว่า อยากเล่นสาวถ้ำกลับมาจองหนึ่งเนาะ อ่ะ รอบนี้ขอมาจัดหนึ่งแล้วกัน ไปดูว่า กลุ่มมีอะไรบ้างนะ ก็เหมือนเดิมครับผม ไม่มีอะไรมากในรอบนี้ อ่ะ มีวัวนะที่แตก ยังแตกอยู่ ก็ ค่อนข้างที่จะ โดดยากเหลือเกินสำหรับวัวนะ <laughs> โอเค ในกลุ่มก็ไม่มีอะไรมากนะ บางคนก็อย่างที่บอกว่า ไปจัดสาวทำมากลุ่มก็ไม่ได้กับร้อยเปอร์เซ็นต์นะ เป็นเพียงแค่ เพิ่มโอกาสและเพิ่มความมั่นใจ แล้วก็ บางคนอาจจะจัดตามจัดหนักนะ บางคนเบ็ดสามสิบเนี่ย เยอะนะ ไม่ใช่น้อยเลย เรามันสายทุนน้อยครับผม บางคนก็ทุนหลักร้อยเหมือนกันนะ แต่เขาขยับเบ็ดเพิ่มเบ็ดอะไรไปเนาะ อย่างที่บอกว่ามันไม่ได้กับร้อยเปอร์เซ็นต์ เราก็ต้อง save ตัวเองไว้ด้วย โอเค คร่าวๆแค่นี้สำหรับกลุ่มเดี๋ยวเราไปเล่นมาจองหนึ่งเลยดีกว่า สำหรับรอบนี้จะเป็นยังไง จะโดนอีกไหม ถ้าโดนอีกก็ควรจะพักได้แล้วนะครับ ก่อนอื่นเลยก็อย่าลืมนะ กดไลค์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้ผมคนนี้ด้วยนะครับ มาจองหนึ่งนะ ทุนสามร้อยเหมือนเดิมนะ เหมือนกัน กับสาวถ้ำที่เล่นไปที่มัน เอาของผมไปนะ ลองมาดูว่า มาจองจะเป็นยังไงเบ็ดสามเช่นเคยนะ ก็จริงๆมันเริ่มที่เบ็ดหนึ่งบาทเนาะ แต่ก็ อยากจะเริ่มที่เบ็ดสาม นะ แต่ความชอบมันอาจจะเป็นเบ็ดปังสำหรับตัวผมก็ได้เนาะ ก็เพื่อนๆคนไหนที่ อยากเข้าร่วมกลุ่มก็สามารถคลิกลิงก์เข้ามาได้เลยนะครับ อ่ะ เอาเป็นว่ามาจองนะ ขอเถอะ <laughs> ขอเถอะนะ โอเค จริงๆก็มันเข้ายากนะ เฮ้ย โอ้ ไม่รู้ว่าจะเข้าให้หรือเปล่ารอบนี้เหมือนวันนี้จะดวงขาดขาดหายหายนะ เหมือนจะปั่นไม่ขึ้นยังไงก็ไม่รู้ <laughs> เออ เอาสิ อ่ะ ตัวแดงนะ อู้ ถามว่า อ่า ตัวเหลืองมันไม่ค่อยค่อยลงนะ ส่วนมากหน้าขาวเพี้ยเลยเฮีย เอาวะ ไปครับ เบ็ดหกแล้วกัน
红中，
两倍อื้อหือ
红中，
เงียบกริบ เหมือนเดิมนะ คอนเซปต์เดิมครับผมไปเรื่อยๆ ถ้าไม่ตายก็ไปเรื่อยๆนะ โอ้โหตะงอยว่ะ อุ้ย ตัวเขียว อุ้ย ไหลนอกดีอยู่นะ มา ก้อนโตก้อนแรก สองร้อยเก้าสิบเอ็ดบาท
好歹让我吃一个嘛。
จะมีโอกาสเข้าฟรีไหม เบ็ดหกถือว่าสูงอยู่นะ สำหรับทุนสามร้อยหลักร้อยเนี่ย ไป ขอจากโบกได้เด้อ
红中，
ตัวเขียว อ่ะ สี่เหลี่ยมมาได้อยู่ โอเค เงียบกริบ หนึ่งขีด ยังไง ยังไง โอ้ย โอ้โห นะ อยู่ข้างล่างตัวหนึ่ง เอาว่ะ วายเชื่อม มาหนึ่งขีดได้อยู่ วายเชื่อม มาได้สวย แต่คอมโบนะ คอมโบมีเป็นช่วงนะ มีเป็นช่วงแต่ว่า free spin เฮ้ย เอาอีกแล้วสี่เหลี่ยม เฮ้ย ก้อนโตก้อนที่สองไหลนอกนะ ไหลนอกอยู่ สองร้อยเก้าสิบเจ็ดครับ
等我着後喺度，問你驚未？
โอเค
红中，
ปรับ bet นิดนึง ปรับ bet ที่อะไรนะ auto ห้าสิบ เออ จ่ายไป bet สิบแล้ว แต่ขอ ขอลองอีกสักพัก <laughs> ลักษณะจะได้แบบ โดนแกงนะ
红中，
โดนแกงมาก สี่เหลี่ยมดูดิ โอ้โห สี่เหลี่ยมอะ
八万，
โอ้โห ตัวแดง โอ้ย ตายตาย โอ้โห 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 บอด บอดจิบหาย โอ้ตาย โอ้โห บอดมาก
两倍，三倍，
สี่เหลี่ยม สี่เหลี่ยม โอ้โห
两倍，红中，两倍，白板，两倍，八万，
ตัวคอมโบแบบ คอมโบแบบว่าเรื่อยๆนะ มองยากว่ะ ไม่ค่อยมีนัก
红中，
แล้วก็ตัวเชื่อมวายก็ ถี่มากเลย จ่ายน้อย ไม่เข้าด้วยนะ อันนี้ขยับเบ็ดสิบละ ดูว่าจะไปถึงไหน เพราะเบ็ดสามเบ็ดหกมันไม่เข้าให้เลย
白板，
มา ยังไง
两倍，
ตัวเขียว
三倍，
โอ้โห เหี้ย
红中，两倍，白板，两倍，两倍，两倍，三倍，
ตายอย่างงี้ อ่ะ วันนี้สองเกมโดนแน่กูนะ
两倍，
ดูทรงแล้วนะ เสียวสันหลังวาบวาบ
两倍，
ไม่แน่อาจจะงัดขึ้นมาได้นะ เราต้องขอ ขอทนอีกนิดนึง เนาะ ขอทนอีกนิดนึง
八万，两倍，
ไม่ได้ไม่ว่านะ แต่ขอให้เข้าอ่ะไอ้เหี้ย เข้าทีเถอะ
两倍，八万，
ตัวเขียว ตัวเขียว ตัวเขียวลูก ตัวเขียว
五倍，白板，
ไปอยู่ทำไมช่องสองวะ
两倍，两倍，八万，两倍，
ลักษณะก็จะงัดไม่ขึ้นแล้วนะ โดนแหละ โดนแหละ โดนแหละ
两倍，
โอ้ย
白板，
สาธุ
三倍，
โอ้โห
白板，
ปกติมันต้องมาสักรอบนะ ไม่มีสักรอบเลยรอบนี้ เฮีย
两倍，
ทั้งทั้งทั้งถ้ำนะ ทั้งมาจองหนึ่ง
八万
เดี๋ยวเจอมาจองสองกู
两倍
<laughs> วันนี้ตั้งงบไว้
两倍
หนึ่งพันบาท ไม่รู้ว่าจะไปเกมไหนบ้างนะ แต่ที่แน่ๆเหมือนจะโดนมาแล้วนะ
两
เหมือนจะโดนมาอันนี้เกมที่สองนะ เมื่อเช้าสามถ้ำสามร้อย อันนี้อีกสามร้อย
两倍
เบิร์ดแล้ว เบิร์ดแล้ว
發財。
เบิร์ดกลัวเบิร์ด
两倍两倍两倍
หาวรอแล้วนะ หาวรอ scatter
两倍
อย่าไปนะพี่น้องครับ <laughs> พักก่อน
两倍
จองบอกว่าพักก่อน bet สาม bet หกนะ bet สิบนะ
两倍
ก็ยังไม่เข้าให้เลย What the fuck
两倍
นี่ยังวะ อ่ะ ลองดิไม่ใช่ bet หนึ่งดิ เป็นไง เออ เหลือยี่สิบบาท อ่ะ มาหรือเปล่า bet หนึ่งกูอะ เออ bet หนึ่งอะ อย่าบอกว่ามา มาของจริงไอ้เหี้ย โอ้ย what the fuck กูน่าจะเล่น bet แรก bet หนึ่งบาทตั้งแต่แรก
等我諗下先，爽手啲啦，蚊都瞓啦。
เอาว่ะ
發財。
四倍
เอาว่ะ bet หนึ่งนะ
發財。
เป็นไง เออ น้องน่ารักมั้ยล่ะ เล่น bet สิบไม่มา เล่น bet หนึ่งบาท เข้าเฉย เข้าแบบ
白板
เหยียบหน้ากูมาก โอ้ตัวแดง
红中
เนาะ
四倍
เออ เต็มแผงไปสิ
六倍
ยังไงก็ไม่ได้ตื่นเต้นเลยนะ เพราะเข้า bet แรก bet หนึ่งด้วย
四倍六倍
ทำไมไม่เป็น bet สิบนะ ทำไมไม่เป็น bet สิบ
白板
ไม่ได้ปังอะไรเลย ตายสนิท
四倍，
โอเค ยังไง ถึงร้อยไหมล่ะ โอ้ย สี่สิบห้าบาท
十倍。
อ่ะ เพิ่งจะมีรางวัลก้อนโต ฟรีสุดท้าย ยี่สิบสามบาท อ่ะ พอแล้ว ตายแล้ว กูตายแล้ว เนาะ สี่สิบห้าบาท
好歹让我吃一个嘛。
ไปเรื่อยๆ ยังไม่ตายก็ไปเรื่อยๆครับผม เอาให้ตายไปเลยสักข้างหนึ่ง เอา
两倍
โอ้ย ไม่กลัวจะแน่จะลงมาอีกไอ้เหี้ย
红中
อืม เป็นไงล่ะ
两倍
พลิกฟื้นนะ พลิกฟื้นหรือเปล่า เออ เป็นไงล่ะ
两倍
เฮ้ย เบ็ดบาทว่ะ
红中，两倍
เฮ้ย น้องมาดีนะ เบ็ดบาทนะ
三
เฮ้ย
发财。
เป็นไงล่ะ เข้าทุกเม็ด
两倍
เออ แม่ง หยับนิดนึง
两倍
เผื่อจะมีโอกาสฟื้นคืนชีพ
发财。
两倍两倍红中，两倍
คู่
两倍
เอาสิ ฟื้นมาเกือบร้อยแล้วอะ
八万，两倍红中，两倍红中，
โอ้ สี่เหลี่ยม
两倍
สำหรับเกมนี้นะ ถ้าเข้าฟรีนะ ขอเน้นๆเลย ถ้าเป็นจองหนึ่งนะ ขอสี่เหลี่ยมตัวแดงและตัวเขียวนะ ขอแบบมาเน้นๆนะ โอ้โห โคตรปัง บอกเลยว่ามันมาให้เยอะมาก
两倍八万，两倍
แต่ตอนนี้นะ ยังมีอยู่ได้นานนะ ยังอยู่ได้นานนะ หนึ่งสองนะ เบ็ดกำลังดี น่าจะเล่นตั้งแต่แรกเนาะ น่า น่าจะมีโอกาสได้เข้าเยอะกว่านี้ ไป ขึ้นเบ็ดแล้วนะ
两倍
โอ้โห ตัวแดง ตายสนิทเลยขึ้นเบ็ดสามไอ้เหี้ย
两倍
ยับเยินหน้าแหก
八万两倍三倍两倍，两倍，
โอ้โห บอกเลยนะ ใครจะไปนะ เบ็ดสามตายสนิท ไม่มีโอกาสที่จะแบบ จะปังกับมันได้เลยรอบนี้วันนี้ ยังไง โอ้ย ไม่รอดนะ ปล่อยทิ้งนะ ช่าง เอ้ยนะ ไม่หมด ไม่ตาย แต่ก็ไม่ให้ เออ เอาสิ อือหือ มาอีกแล้ว เก้าบาท เอา เอา เอาให้พอใจไปเลยลูก เออ เอาให้พอใจนะลูกนะ เออ ไม่หมด ไม่ตาย แต่ก็ไม่ให้ แล้วก็ไม่จ่าย และไม่เข้านะ โอเค อ่ะ หมดสักที ให้มันจบจบไป เออ <laughs> พอแล้วสำหรับวันนี้นะ สองเกมรวด โดนมาแล้วนะ สองเกมไม่ไปไหนเลย อ่ะ ไปไม่ถูกเลยทีนี้กูจะไปไหนต่อแล้วนี่ โดนสองเกมก็อยากจะหยุดเนาะ เออ โดนสองเกมก็ไม่อยากไปต่อแล้ว แค่เกมแรกก็นะ สาวถ้ำ จริงๆ ยื้อสุดหัวใจเลยนะ แต่ก็ไม่มา อ่ะ โอเค สำหรับรอบนี้ก็อย่าลืมนะ กดไลค์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้ผมคนนี้ด้วยนะครับ และใครที่สนใจอยากเข้าร่วมกลุ่ม ผมทิ้งลิงก์ไว้ให้หลังจากที่จบคลิปนี้ครับผม สำหรับรอบนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย